นี่ตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่ามีลิปอยู่ตัวหนึ่งที่แบบซื้อมาใช่ป่ะ แล้วทีนี้ก็ไม่คิดว่าสีมันจะสวยขนาดนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าลิป Maybelline รุ่นนี้นะคะ จริงๆเป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะ ก็ดูกันว่าสีนี้จะออกมาเป็นยังไงนะ สีนี้ชื่อว่าสี Punchy นะคะ เบอร์ 120 อยากดูทรงผม เพราะว่าทรงผมอาจจะดู Y2K ไปนิด แต่ว่าลุควันนี้ก็คือจะดูแบบมีความนัวละมุน แต่เราอะอยากให้ปากเราดูมีความแบบ nude nude หน่อยก็เลยเลือกสีนี้มาทานะทุกคนอ่ะจะทาให้ดูเลยว่ามันว้าวขนาดไหน เรามาดูที่แขนก่อน ทุกคนมันมีความเป็น nude nude นัวนัวแบบอมน้ำตาลนิดนิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วทาแล้วดูแบบแพงมาก นี่ ทุกคนดู แล้วกลิ่นคือขนมชัดๆ ฉัน happy มาก แล้วชอบความก่อนที่เขาจะแห้งเขาจะหนึบนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าค่อนข้างจะติดทนอยู่นะ ว่าไม่ได้ คนดู สวยไหมคะ นี่ เผื่อใครชอบนะคะ ก็ลองไปตำดูแล้วกันนะ Maybelline สี Punchy 120 นะจ๊ะ